สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครัว Phonsawan กับน้องสาวนะคะ จะพามาทำขนมปังเตาถ่านนะ วันนี้ก็จะเริ่มต้นด้วยการละลายเนยในกระมังก่อนเลย นี่ใช้หม้อนะคะ ข้างล่างเป็นหม้อต้มน้ำนะ แล้วก็ข้างบนก็ละลายเนย ไปค่ะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกัน มาต่อขั้นตอนต่อมากันเลยนะคะ หลังจากที่เราละลายเนยกันแล้วเรียบร้อยเรามาดูส่วนประกอบหลักๆกัน ก็มีขนมปังก็จะมีแป้งขนมปังนะคะ อ่ะน้องแม่อธิบายต่อเลย
แป้งขนมปัง สี่ร้อยห้าสิบ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม ถ้าใครจะให้ออกหวานมากก็อาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้นะ แล้วก็มีผงฟู มี เอส พี นะ สารเสริม แล้วก็มี อ่า ยีสต์นะ ผงยีสต์แห้ง แล้วก็กลิ่นวานิลา มีน้ำเปล่า หนึ่งถ้วย แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง และก็นมสดนะ อันนี้เป็นเนยที่ละลายแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาผสมขั้นตอนต่อไปกันเลย
เนยนี่ใช้กี่ช้อนโต๊ะคะ
ใช้สามช้อนโต๊ะ
ไข่ไก่สองฟองใส่ลงในชามแล้วนะคะ
แล้วเราก็จะใส่นมลงไป ปกติแหม่มจะใช้นมกะกะเอานะคะ เดี๋ยวจะตวงให้ดูนะคะว่าประมาณเท่าไหร่
ทุกคนต้องคอยสังเกตเอานะคะเพราะว่า
หนึ่งช้อน
ปริมาณบางทีมันจะกะยากนิดนึงในแต่ละรอบ
สองช้อน สามช้อน สี่ช้อน เดี๋ยวจะใช้ประมาณหกช้อนนะคะ นม นมสด
เท่ากับนมหกช้อนโต๊ะ แล้วก็ไข่ไก่สองฟอง
แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องตีให้ไข่แบบฟูมากนะ แค่ให้เข้ากับนมเฉยๆนะ ไข่
ได้แล้วนะคะ
ไข่กับนมก็เข้ากันดีแล้วนะ ประมาณนี้นะ เราก็จะผสมแป้งกันเลย อันนี้เป็นเนยที่ละลายนะ เราก็เอาแป้งเทลงไปเลย เดี๋ยวแหวกหลุมนิดนึง
ทำเป็นหลุมนะคะ
เดี๋ยวก็ใส่ยีสต์ลงไป
ยีสต์ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
อ่า เราจะใช้ยีสต์ไม่ถึงช้อนนะ ประมาณครึ่งช้อนนะ
ทุกอย่างก็ประมาณเอานะคะ
ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ
ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเทผงฟู ผงฟูประมาณเท่าไหร่คะน้องแม่ม
ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ
ผงฟูอันนี้เราจะใช้หนึ่งช้อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มยีสต์อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เท่ากับยีสต์หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายนะ ใส่ลงไป
ตามด้วย เอส พี นะคะ เอส พี คืออะไรนะแม่สำหรับคนที่ไม่รู้จัก เอส พี
เอส พี คือสารเสริมนะ ช่วยให้ขนมขึ้นฟูและมีกลิ่นหอมนะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ปาดเอามือปาดลงไปเลย มือนี่ล้างสะอาดแล้วนะ
ถ้าใครสะดวกใช้ถุงมือก็ใส่ถุงมือได้นะคะ อันนี้เราทำทานเองนะคะ
เราก็ทำการผสมแป้งได้เลยนะ ใส่กลิ่นวานิลานะ ประมาณ สองสาม หยดนะ แล้วก็คนผสมแล้วก็ตามด้วยไข่กับนมที่เราคนผสมไว้นะ ค่อยๆใส่ลงไปนะ ใส่ลงไป
ค่อยๆใส่ลงไปเรื่อยๆนะคะ
แล้วก็คนผสมเบาๆมือนะ ให้เข้ากัน
ใช้ปลายนิ้วมือในการคลุกนะคะ ให้เข้ากันนะ
ตามด้วยน้ำเปล่านะ ค่อยๆผสมไปก่อนนะ แล้วก็ค่อยๆผสมกันไปก่อนนะคะ เพราะถ้าใส่หมดเดี๋ยวแป้งมันจะเหลวเกินไป ก็ค่อยๆเติมทีละนิด ค่อยๆเคล้านวดเคล้าให้เข้ากัน
กลิ่นหอมเริ่มออกมาแล้วนะคะทุกคน กลิ่นของวานิลาและกลิ่นของเนย เมื่อกี้เราลืมบอกส่วนประกอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะใส่น้ำมันด้วย น้ำมันนี้เป็นน้ำมันรำข้าว ประมาณกี่ช้อนโต๊ะนะแม่
ประมาณสามช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดผสมให้เข้ากัน
สาเหตุที่เราใช้น้ำมันรำข้าวลงไปด้วยเพราะอะไรคะ
เพราะจะช่วยให้ขนมนุ่มนะ ขนมปังนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดเข้าไปนะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ
ถ้าเริ่มได้ที่แล้วลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ แป้งจะไม่ติดมือแล้วก็เป็นก้อนกลมๆแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะหาฝามาปิดไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาขึ้นฟู แล้วก็เดี๋ยวจะนำไปนึ่งกันเดี๋ยวเรามาดูตอนขึ้นฟูกันนะ ผ่านไปสองชั่วโมงครึ่งนะคะ แป้งเริ่มขึ้นมาแล้วบางส่วน เราจะใช้น้ำมันทาลงไปในถาดเล็กน้อยนะคะ คลิปของเราก็จะใช้วัสดุในส่วนที่เรามีอยู่ในการทำขนมนะ
เราก็จะกดแป้งลงไปนะไล่อากาศนะ แล้วเราก็จะเอาออกมานะคะ ใส่ลงไปในถาดที่เราทาน้ำมันเมื่อกี้นะคะ เพื่อไปแบ่งแป้งนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาแบ่งค่ะแป้งกันนะคะ แป้งขนมปังเนี่ยนะคะ ถ้าอากาศร้อนเขาจะขึ้นตัวไว แต่ถ้าอากาศเย็นน่ะ เขาจะไม่ค่อยขึ้นตัวนะคะ ทุกคนลองสังเกตดูอุณหภูมิด้วยนะ เวลาทำขนม เพราะว่าถ้าทำในหน้าหนาวก็จะต้องใช้เวลาทิ้งตัวของแป้งให้นานขึ้นนะคะ แป้งถึงจะขึ้น นี่เราก็แบ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ แบ่งแป้ง
ก็เดี๋ยวเราจะแบ่งแป้งเป็น ยี่สิบ ก้อนนะคะ กะกะเอานะ ถ้าอยากให้ลูกเท่ากันก็ใช้กิโลชั่งตวงได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่ซีเรียสทำทานเองก็เฉลี่ยให้มีขนาดไล่เลี่ยกัน ได้ได้
เอาน้ำมันทาถาดนะคะ น้ำมันพืช หรือใครจะใช้เป็นเนยก็ได้นะ ใช้มือเกลี่ยเลยก็ได้
เราก็จะคลึงแป้งนะ นะคะ เราก็จะเอาด้านนี้นะ เราก็ คลึง
ม้วนเข้านะคะ
ม้วน นี่นะคะ
ใช้ม้วนเข้าแบบนี้
แล้วก็คลึงนะคะ นวดให้เนื้อเนียนนะคะ ด้านนี้เนียน ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราก็จะนำมาใส่ถาดนะคะ วางไปแบบนี้
ทำไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งจะหมดนะ มารอขนมปังเหรอ บราวนี่ หืม มารอขนมปังเหรอลูก บ่นไร กลับมาดูทางฝั่งน้องสาวก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แป้งที่เราปั้นเมื่อกี้ เดี๋ยวเราพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใช้ถาดปิดไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาติดเตากันเลยนะคะ ใช้น้ำมันทอดที่ใช้แล้วนะ เทใส่ขวดไว้กับใส่กระดาษนี้ ติดเตาง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวทุกคนดูนะวิธีนี้ติดง่ายมากเลย ค่อยๆใส่เศษไม้ลงไปนะคะ บ้านใครมีกาบมะพร้าวก็ใส่กาบมะพร้าวด้วยก็ได้ค่ะ จะติดเร็วขึ้น ใส่ถ่านลงไปนะคะ แค่นี้เอง ติดเตาถ่านง่ายๆ แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะทำการทานมจืดด้านนอกนะคะ
เราไม่มีไม้พายแล้วก็ค่อยๆทานะ ใช้ช้อนเกลี่ย ทาด้านบน
ก็ถ้าใครมีไม้พายหรือว่าแปรงซิลิโคนก็ใช้ได้นะคะ นี่ทำไปจนหมดนะ คลิปของเราจะทำให้เห็นนะคะว่าเราใช้สิ่งของที่มีภายในครัวไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อเลย ก็สามารถเอามา adapt ประยุกต์ใช้กันได้นะคะ เป็นแนวคิดที่ว่าทำครัวง่ายๆในของที่เรามีนะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อบางครั้งเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราจะไปหา ซื้อหรือว่าอะไรเพิ่มเติมที่มาใช้ในครัว แล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้บ่อยอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ใช้อย่างอื่นแทนไปได้ก็ใช้แทนไปก่อนนะคะ หรือว่าท่านใดมีแล้วสะดวกที่จะซื้อก็สามารถ เอาไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำการอบกันนะคะ เกลี่ยถ่านให้เหลือน้อยที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้กาบมะพร้าวในการอบ พอไฟติดกาบมะพร้าวแล้วคีบออกนะคะ เตาที่ใช้ในการอบควรจะมีเตาถ่านสองเตา อยู่คู่กันแบบนี้นะ เอาไว้ข้างล่างอันหนึ่งเพราะข้างล่างแรงไฟน้อย วางตะแกรงนะคะ วางเฉลี่ยให้ทั่วนะคะ เทคนิคการคุมไฟด้านบนนะคะ เราจะใช้นี่ที่คีบอย่างนี้นะคะ คอยคอยเฉลี่ยเกลี่ยไว้นะคะ ว่าเกลี่ยไปเกลี่ยมา เพราะว่า บางทีมันจะอ่า เวลาตัวกาบมะพร้าว มันไหม้แล้วมันจะ เหลือหน่อยเดียวเนี่ย เราก็เกลี่ยเกลี่ยดูขยับขยับไป เพราะว่าเห็นไหมมัน พอมันไหม้แล้วมันจะเหลือน้อยอย่างเงี้ยเราก็เกลี่ยเฉลี่ยพยายามให้ความร้อนมันกระจายเรากะเอานะคะ กะเอาให้ความร้อนมันกระจาย ทั่วเจ้าฝาโอ่งนี้นะ
นี่ก็ได้เวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็จะมาดูหน้าตาขนมปังที่เราอบกันค่ะ
ครบ สิบห้า นาทีหลังจากที่เปิดออกเมื่อกี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาเนยนี่ก็คือเนยสดที่เราละลายไว้แล้วนะคะ ทาไปเรื่อยๆนะคะ ขนมปังของเราจะได้มีสีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอม นี่ นี่นะคะทาย ปิดฝาอบต่ออีกสักสองนาทีนะคะ ถ้ามากกว่านี้เรากลัวว่ามันจะไหม้ ได้สองนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดออกดูว่าข้างในสุกดีหรือยัง ถ้าทิ้งเวลานานไปมันก็จะไหม้นะคะ ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเปิดยาก เท่านี้พอแล้วไหมน้องแม่ม
พอแล้วค่ะ เหลืองสวยนะ
พอแล้ว เดี๋ยวเรากลับมาทาเนยอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อความชุ่มฉ่ำ นี่นะคะเราใส่เนยชุ่มๆลงไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ฝาโอ่งกลับมาปิดไว้เฉยๆนะ เราไม่ได้ใส่ถ่านใส่อะไรเพิ่มเลยนะคะ เพราะว่าฝาโอ่งมีความร้อนแล้ว ปิดฝาทิ้งไว้หนึ่งนาทีนะคะ ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะทุกคน มาเราจะพามาดูเนื้อขนมปังที่ทำกันแล้วเมื่อกี้นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่นะ ก็ไปชิมมาแล้วนะคะ จะออกนุ่มๆ แล้วก็หอมๆเนยนะคะ สามารถไปลองทำตามกันได้ง่ายๆนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะทุกคน ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ